โอ้โห ทุกคนครับฟังกันด่วนๆเลยครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราจบอันดับ สิบสาม ของโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ส่วนเวียดนามนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการระดับโลก จบไปอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยไม่พอใจกันยกใหญ่เลยครับ ดิ่งลงเหวสวนทางกับทีมชาติไทย ที่บวกคะแนนและอันดับโลกเพิ่ม ส่วนเวียดนามลบเกือบ ยี่สิบ คะแนนทำให้อันดับโลกห่างจากประเทศไทย หมดหวังอันดับโลกแซงไทย แถมหนุ่มตู้เย็นไม่ไปแข่งขันในชิงแชมป์โลก เพราะกฎของ เอฟ ไอ วี บี ไม่มั่นคงไม่มีมาตรฐาน แต่เห็นเล่นในลีกของเวียดนาม ติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันในคลิปนี้ครับ
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ แอดมินขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินคอยให้บริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง JATNS ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินจ่าครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป ต้องเรียกว่าเรื่องนี้กลายเป็นกระแสร้อนแรงในเวียดนามมากๆนะครับ ในวงการวอลเลย์บอลของเวียดนาม หลังจากที่มีการประกาศอันดับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่อันดับ เก้า ไปจนถึงอันดับที่ สามสิบสอง นะครับ เพราะอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดนั้นยังไม่ได้ว่าใครจะอยู่อันดับไหน เพราะยังแข่งขันกันไม่เสร็จ แต่ที่แน่ๆเนี่ยไทยเราอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของโลกนะครับสำหรับปีนี้ ส่วนเวียดนามที่ก่อนแข่งนั้นค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ ว่าหวังว่าจะเอาชนะได้ทั้ง สาม ทีม แต่เมื่อแข่งขันจริงๆเนี่ยกลับแพ้ สาม ทีมรวด ลบเกือบ ยี่สิบ คะแนน ทำให้เวียดนามจบอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลก ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศ สำหรับอันดับ เก้า นะครับ ได้แก่จีน สิบ เซอร์เบีย สิบเอ็ด เบลเยียม สิบสอง เยอรมนี สิบสาม ไทย สิบสี่ โดมินิกัน สิบห้า แคนาดา สิบหก สโลวีเนีย สิบเจ็ด ยูเครน สิบแปด สเปน สิบเก้า สวีเดน ยี่สิบ เคนยา ยี่สิบเอ็ด กรีซ ยี่สิบสอง อาร์เจนตินา ยี่สิบสาม คิวบา ยี่สิบสี่ เม็กซิโก ยี่สิบห้า เช็กเกีย ยี่สิบหก โคลอมเบีย ยี่สิบเจ็ด บัลแกเรีย ยี่สิบแปด เปอร์โตริโก ยี่สิบเก้า อียิปต์ สามสิบ สโลวาเกีย สามสิบเอ็ด เวียดนาม และ สามสิบสอง แคเมอรูน นี่คืออันดับตั้งแต่ เก้า อันดับจนถึง สามสิบสอง อันดับนะครับ ในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าผลงานของสาวไทยเราอันดับดีกว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่เวียดนามการแข่งขันในชิงแชมป์โลกครั้งแรกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเลย แถมมาลดคะแนนอันดับ World Ranking ของตัวเองเกือบ ยี่สิบ คะแนน ส่วนไทยเราเนี่ยบวกมา สิบ กว่าคะแนนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ประเด็นเหล่านี้ อย่างมุมมองแรกนะครับบอกว่า แม้ว่าเราจะได้เข้ามาเล่นในเวทีชิงแชมป์โลกครั้งแรก แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันโคตรเลวร้ายจนเกินไป อันดับ สามสิบเอ็ด จาก สามสิบสอง ทีม มันสะท้อนชัดเจนเลยว่าเราไม่พร้อมเลย ทั้งระบบการฝึกซ้อม การเตรียมทีมและการจัดการของสมาคม ยังตามหลังหลายชาติ แม้แต่ในเอเชียก็ยังห่างมาก ไทยที่เป็นเพื่อนบ้าน พวกเขาทำได้ถึงอันดับ สิบสาม ของโลก แสดงให้เห็นว่านี่คือความแตกต่างที่ต้องยอมรับและเรียนรู้จากพวกเขา คอมเมนต์ถัดมาครับ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนนี้บอกว่า การเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้ไม่ได้เสียเปล่า ถึงแม้ว่าเราจะแพ้หมด แต่เราก็ได้บทเรียนที่มีค่ามาก มันบ่งบอกว่าการเป็นแชมป์ ซี วี League ล่าสุด ไม่ได้หมายความว่าเราจะพร้อมในระดับโลกเลย ทุกอย่างแตกต่างกันทั้งเกมเร็ว พละกำลัง และแท็กติก สิ่งที่ทีมชาติไทยพิสูจน์แล้วคือ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนาน ส่วนเวียดนามเพิ่งเริ่มต้นในเวทีระดับโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ผมเห็นหลายคนตำหนินักกีฬา แต่จริงๆแล้วพวกเธอทำเต็มที่แล้ว ปัญหาคือการสนับสนุนจากสมาคมมากกว่า เรามัวแต่ภูมิใจกับชัยชนะในระดับภูมิภาค จนลืมสร้างโครงสร้างที่มั่นคงเหมือนกับประเทศไทย เราต้องคิดใหม่ทำใหม่ ไม่งั้นอีกสิบปีก็คงอยู่ที่เดิม มุมมองต่อมาครับ วอลเลย์บอลเวียดนามไม่ได้มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งทั้ง หก ตำแหน่ง หรือผู้เล่นตัวสำรองเหมือนกับทีมชาติไทย ถ้าเราขาดผู้เล่นหลักคนใดคนหนึ่งไป จะทำให้ทีมนั้นอ่อนแอมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า อันดับนี้คือความจริงที่เจ็บปวด เราเสีย ranking เกือบ ยี่สิบ คะแนน มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แล้วเกือบจะแซงทีมชาติไทยได้ และมันจะทำให้การกลับมาของทัวร์นาเมนต์ระดับโลกของเราเนี่ยยากกว่าเดิม เวียดนามต้องมีแผนระยะยาว ไม่ใช่ทำไปในปีต่อปีแบบนี้ ถ้าไม่ปรับโครงสร้างวงการวอลเลย์บอลของเรา ไม่มีวันสู้ไทยหรือเทียบญี่ปุ่นได้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ผมภูมิใจนะที่เวียดนามเนี่ยได้มาถึงเวทีนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรานั้นยังคงอ่อนแอมากในระดับโลก ทีมไทยคือแรงบันดาลใจ พวกเขานั้นใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี กว่าจะยืนอยู่ในระดับโลกต้นๆได้ เราเพิ่งเข้ามาเป็นปีแรก อย่าเพิ่งท้อ แต่ก็อย่าหลอกตัวเองเลยว่าเราดีพอแล้ว เราต้องพัฒนาในทุกด้าน ตั้งแต่ลีกในประเทศจนถึงการจัดการของโค้ชและระบบ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า นักกีฬาของเรานั้นมีพรสวรรค์นะ แต่ว่าพอมาเจอทีมใหญ่ๆ จากยุโรปหรือแอฟริกาเนี่ย กลายเป็นว่าเราขาดความมั่นใจ เพราะเราไม่เคยแข่งขันกับพวกเขามาก่อน เราโดดเด่นในอาเซียน และพวกเขาไม่เคยเจอแรงกดดันแบบนี้มาก่อน การที่จะไปเล่นในระดับโลกเนี่ยต้องเล่นกับทีมใหญ่ๆบ่อยๆ ต้องไปเก็บประสบการณ์ในลีกต่างประเทศเหมือนกับนักกีฬาไทยที่ไปเล่นในลีกตุรกีญี่ปุ่น หรือแม้แต่สหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ต่อมาครับ จริงๆ ซี วี League เนี่ยทำให้เราหลงคิดว่าเวียดนามนั้นเก่งมากขึ้น แต่พอเจอเวทีระดับโลกจริงๆ ความจริงมันปรากฏและมันตรงข้ามกันเลย เราอาจจะชนะเพื่อนบ้านได้บ้าง แต่เมื่อเจอทีมยุโรปทีมใหญ่ๆ ที่มีผู้เล่นตัวสูง เราก็เหมือนกับเด็กฝึกหัด ต้องยอมรับตรงนี้แล้วค่อยสร้างใหม่ คอมเมนต์ถัดมาครับ อยากให้ทางสมาคมมองไปในระยะยาว ไปจนถึงเยาวชน ไม่ใช่หวังพึ่งนักกีฬารุ่นปัจจุบันอย่างเดียว ประเทศไทยเขาสร้างเยาวชน จนมีนักกีฬาผลัดรุ่นได้อยู่ตลอด แต่เวียดนามยังคงใช้ระบบเดิมที่มีนักกีฬาลงเล่นจนเกินกำลัง แล้ววันหนึ่งก็จะหมดไฟไปเอง แบบนี้เนี่ยมันไม่ยั่งยืน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราต้องมีโค้ชที่มีประสบการณ์ในระดับโลก ไม่ใช่แค่ในอาเซียนหรือเอเชีย การเล่นในเวทีโลกมันต่างกันเยอะมาก ถ้าไม่มีคนมานำทาง นักกีฬาของเราก็จะอยู่ที่เดิม เหมือนกับอยู่ในมุมมืดไปเรื่อยๆ มุมมองต่อมานะครับ อันดับ สามสิบเอ็ด นี่อาจจะเป็นการตบหน้าตัวเองแรงๆ แต่บางครั้งความเจ็บปวดก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ถ้าเราจริงจังและเรียนรู้จักมัน ผมเชื่อว่าในอนาคตเราจะกลับมาได้ แต่ก็ต้องเปลี่ยนความคิดทั้งระบบ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ทีมไทยคือแบบอย่างที่ดีที่สุดสำหรับเวียดนามแล้วแหละ พวกเขาไม่ได้เกิดมาเก่ง แต่ใช้เวลาและความพยายามสร้างมาตรฐาน จนทั้งโลกนั้นยอมรับ เราก็ควรเรียนรู้จากเขา ไม่ใช่แค่การแข่งขันกับเขาเท่านั้น มุมมองต่อมาครับ บางคนมองว่าเราคืออนาคตของเอเชีย แต่ผลงานในชิงแชมป์โลกของเราชัดเจนเลยว่า เรายังอยู่ไกลมาก ต้องเลิกหลอกตัวเองว่าเราดีพอ และเริ่มลงทุนให้จริงจังมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตู้เย็นก็ไม่รู้เป็นอะไร ไม่เคยคิดอยากจะช่วยชาติ หรือทีมเวียดนามเลย ห่วงแต่ประโยชน์ของตัวเอง มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การเล่นในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะล้มเหลว แต่ก็ไม่เสียหายทั้งหมดนะ เพราะว่านักกีฬาเนี่ยได้เห็นศักยภาพของนักกีฬาทีมอื่น ว่าระดับโลกนั้นเขาเล่นยังไง เขามีเทคนิค มีสไตล์การเล่นเป็นยังไง สิ่งนี้สำคัญ พวกเธอนั้นได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปพัฒนาต่อ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันรู้สึกอายเล็กน้อยที่เวียดนามของเราได้อันดับรองบ๊วย แต่ก็ยังขอบคุณทีมงานที่สู้อย่างเต็มที่ อย่างน้อยเราก็กล้าออกจากอาเซียนไปสู่ในระดับโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า มันไม่เหมือนกับเราคิดไว้ก่อนหน้านี้ จริงๆแล้วประเทศไทยเก่งเหนือเวียดนามมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง สมาคมก็จะพอใจกับการมีชื่อแค่ในอาเซียน แล้วเราจะไม่ก้าวหน้าอะไรเลย ต่างจากประเทศไทยที่มองไกลไปถึงเวทีโลก มุมมองต่อมาครับ จริงๆแล้วการแข่งขันในครั้งนี้แสดงให้เห็นช่องว่างระหว่างเวียดนามกับประเทศอื่นๆ ที่ชัดเจน ถ้าเราอยากจะไปโอลิมปิก หรือไปแข่งขันในรายการใหญ่ๆจริงๆ ต้องเริ่มวางระบบใหม่ตั้งแต่ตอนนี้ ไม่งั้นอีกสิบปีก็ยังคงเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ranking ที่หายไปเกือบ ยี่สิบ คะแนน มันน่ากังวลมาก เพราะกว่าเราจะขึ้นมาได้ตอนนี้ก็ใช้เวลาหลายปี เก็บคะแนนจากทีมในอาเซียน หวังว่าในครั้งหน้าจะเป็นโอกาสของเวียดนามบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ อยากให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยอย่าท้อ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เข้ามาแข่งขันเลย เราไม่เห็นความจริงที่โหดร้าย และความจริงนี่แหละ เป็นแรงผลักดันให้เวียดนามเดินหน้าต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ การที่ไทยจบอันดับ สิบสาม ของโลกมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับพวกเขา และน่าอายสำหรับชาวเวียดนามบางคนที่ไปต่อว่าประเทศไทย ทั้งๆที่ทีมของตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่าผมยังเชื่อในอนาคตของวอลเลย์บอลเวียดนาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นคำเตือนว่าเรายังไม่แข็งแรงพอ ต้องลงทุน ต้องมีระบบ ต้องมีวิสัยทัศน์ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตอนนี้ อีกสิบปีก็คงย่ำอยู่กับที่ ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์เรื่องราวนะครับที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนาม ซึ่งในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ในเวียดนามแข่งขันเป็นครั้งแรกนะครับ เนื่องจากมีการเปลี่ยนกฎใหม่ให้เอา สามสิบสอง ทีมเนี่ยมาแข่ง เวียดนามก็จบไปอันดับ สามสิบเอ็ด นะครับจาก สามสิบสอง ทีม สาวไทยเราก็จบไปอันดับ สิบสาม ของโลกก็ถือว่าผลงานดีเยี่ยมนะครับสำหรับหลายปีที่ผ่านมาก็โอเคเลยแหละ ส่วนทางโค้ชของเวียดนามเนี่ยก็บอกว่าไทยเราอยู่สายอ่อนนะครับ ก็เลยก็เลยผ่านเข้าไปรอบ สิบหก ทีมจบอันดับ สิบสาม ได้ เวียดนามเนี่ยเจอสายแข็งนะครับ เลยไม่ชนะใครเลย เขาบอกไว้แบบนี้ เอาละครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวที่นำมาฝากในคลิปนี้ หากใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแอดมินจ่าในการทำคลิปใหม่ต่อไป อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ